โจโฉ เลวหรือเก่ง รู้ไหมครับ คนที่ถูกเกลียดที่สุดในประวัติศาสตร์จีน กลับเป็นคนที่ปกครองได้ดีที่สุดคนหนึ่ง เพราะเขากล้าตัดสินใจ กล้าทำสิ่งที่ควร ไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ คนที่ผมพูดถึงก็คือโจโฉ หรือเล่าเล่า ผู้ปกครองที่ถูกเขียนเป็นตัวร้ายมาตลอดกาล อย่ารีบตัดสินใครจากมุมเดียว เพราะทุกคนมีเหตุผลของการเลือกทางเดินของตัวเอง ผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าโจโฉนั้นเลวหรือเก่ง เรามาทำความรู้จักกับเขาก่อน โจโฉ หรือชื่อจริงว่าเล่าเล่า เกิดในปีคศ 155 ในสมัยราชวงศ์ฮั่น คือช่วงที่จีนกำลังเสื่อมสลาย ข้าราชการคอร์รัปชัน ประชาชนอดอยาก โจรผลาญมากมาย ถ้าเทียบกับยุคสมัยเราก็เหมือนยุคที่ทุกอย่างยุ่งเหยิง ไม่มีใครไว้ใจใครได้ แต่ที่น่าสนใจคือ โจโฉเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ธรรมดา คุณปู่ของเขาเป็นขันที คือขุนนางชั้นสูงในวังทำให้เขามีโอกาสเข้าถึงการศึกษาและอำนาจตั้งแต่เด็ก แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเกลียดเขา เพราะคิดว่าเขาได้เปรียบมาตั้งแต่เกิด ตอนที่หนึ่งชายหนุ่มผู้ไม่ยอมประนีประนอม ตอนที่โจโฉยังหนุ่ม เขาได้เป็นข้าราชการระดับท้องถิ่น และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาถูกเกลียดชัง เรื่องแรกที่เขาทำคือ เขาออกกฎหมายเข้มงวดมาก ใครทำผิดก็โดนลงโทษหนัก ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน คนมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจ มีเรื่องเล่าว่าญาติของเขาเองทำผิดกฎหมาย เขาก็สั่งจับมาลงโทษเหมือนคนอื่น ไม่เลือกหน้าเลยครับ คิดดูสิครับ ถ้าเป็นยุคสมัยเรา ผู้ว่าราชการจังหวัดคนหนึ่งออกกฎหมายเข้มงวด แล้วจับญาติตัวเองมาลงโทษด้วย เขาจะถูกมองเป็นคนยังไง บางคนอาจจะชมว่าเป็นคนซื่อสัตย์ไม่เอาอกเอาใจใคร แต่บางคนก็อาจจะด่าว่าเป็นคนใจแข็ง ไร้ความเมตตา เอาแต่ใจตัวเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโจโฉ คนที่ได้ประโยชน์จากการที่เขาจัดระเบียบคือ ประชาชนทั่วไป ที่ไม่โดนโจรปล้น ไม่โดนข้าราชการคอร์รัปชันกดขี่ แต่คนที่เสียประโยชน์คือ ขุนนาง เศรษฐี และคนที่เคยใช้อำนาจกดขี่คนอื่น แล้วเดาดูครับ ใครเป็นคนที่มีอำนาจในการเขียนประวัติศาสตร์ ใครเป็นคนที่มีอำนาจในการบอกว่า ใครดีใครเลว ใช่แล้วครับ คือพวกขุนนาง พวกนักเขียนที่ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นสูง เพราะงั้นเรื่องราวของโจโฉที่เราได้อ่านกัน ส่วนใหญ่จึงเป็นมุมมองของคนที่เขาทำให้เสียประโยชน์ ตอนที่2ยุคสามก๊กและการตัดสินใจที่ยากลำบาก ช่วงที่โจโฉมีชื่อเสียงที่สุด คือในยุคสามก๊ก ซึ่งเป็นยุคที่จีนแตกเป็นสามฝ่ายแย่งกันครองแผ่นดิน ตอนนั้นมีเหตุการณ์ที่เขาถูกครหาว่าเลวร้ายที่สุด คือการสังหารหมู่ที่เมืองซูโจว เรื่องมันเป็นยังไงครับ โจโฉส่งกองทัพไปปราบการกบฏที่เมืองซูโจว แต่เมื่อไปถึงพบว่าผู้นำกบฏหนีไปแล้ว เหลือแต่ประชาชนที่ไม่มีส่วนรู้เห็น แต่ทหารของเขาโกรธที่ถูกต้านทาน ก็เลยเกิดการสังหารหมู่ขึ้น คำถามคือ โจโฉรู้ไหม ถ้าเขารู้ทำไมเขาไม่หยุด ถ้าเขาไม่รู้แสดงว่าเขาควบคุมกองทัพไม่ได้ ผู้ฟังครับ นี่คือจุดที่เราต้องคิดให้รอบคอบ ในยุคสมัยนั้น การทำสงครามไม่ใช่เรื่องง่าย ทหารที่ออกรบอาจจะไม่ได้กลับบ้านเป็นเดือนๆ พวกเขาต้องเผชิญกับความตาย ความหิว ความเหนื่อยล้า เมื่อเข้าไปยึดเมืองก็เป็นธรรมดาที่ทหารจะต้องการรางวัลเพื่อการตอบแทน ถ้าโจโฉห้ามเขาเข้มงวดเกินไป ทหารก็อาจจะกบฏหรือไม่ยอมรบให้เขาต่อไป แต่ถ้าเขาปล่อยให้ทหารทำอะไรก็ได้ ก็จะเกิดเหตุการณ์อันน่าสยดสยองขึ้น นี่คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ผู้นำทุกคนต้องเผชิญ แล้วตัวเลือกของโจโฉคืออะไร เขาเลือกที่จะเป็นคนเลวในสายตาของประชาชน แต่เป็นคนที่ทหารยอมรับ เพราะถ้าเขาไม่มีกองทัพ เขาก็จะไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักได้ ตอนที่ 3 ผู้ปกครองที่ทำงานได้จริง แต่ถ้าเราไม่ดูแค่เรื่องสงครามล่ะครับ ถ้าเราดูการปกครองแผ่นดินของโจโฉล่ะ สิ่งที่โจโฉทำในดินแดนที่เขาปกครองนั้นน่าสนใจมากๆครับ อันดับแรก เขาปฏิรูปการเกษตร เขาสร้างระบบชลประทานใหม่ๆ ขุดคูคลองทำให้เกษตรกรปลูกข้าวได้มากขึ้น ประชาชนไม่อดอยาก อันดับ 2 เขาปฏิรูประบบการเงิน ยกเลิกภาษีที่ไม่จำเป็น ลดภาระของประชาชน แต่เพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บภาษีจากคนรวย อันดับ 3 เขาปฏิรูปการศึกษา เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ใช่ขุนนาง ได้เป็นข้าราชการ โดยดูจากความสามารถ ไม่ใช่ดูจากตระกูล สิ่งนี้ฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดา แต่ในยุคสมัยนั้นมันปฏิวัติมากๆครับ เพราะปกติแล้วจะเป็นข้าราชการได้ต้องมาจากตระกูลขุนนาง หรือมีเงินซื้อตำแหน่ง แต่โจโฉให้โอกาสคนจน คนที่มีความสามารถจริงๆ ได้เป็นข้าราชการ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ ดินแดนที่โจโฉปกครองมีความเจริญกว่าที่อื่น ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่า มีความมั่นคงกว่า เมื่อเขาตายลูกชายของเขาที่ชื่อเล่าผี ก็สืบทอดอำนาจต่อ และสามารถปกครองได้ดีต่อไปอีกหลายปี นี่แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมันมีรากฐานที่แข็งแรง ไม่ใช่การปกครองแบบเผด็จการที่อาศัยแต่ความกลัว ตอนที่ 4 เขาทำอะไรที่ดีอีกบ้าง เรื่องแรก การดูแลทหาร โจโฉดูแลทหารของเขาดีมากๆ ทหารที่เสียชีวิตในสงคราม ครอบครัวจะได้รับการดูแลจากรัฐ ทหารที่บาดเจ็บจะได้รับรักษา ทหารที่ชราจะได้รับบำนาญ ในยุคสมัยนั้นสิ่งนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ปกติแล้วทหารจะถูกมองเป็นแค่เครื่องมือสงคราม เมื่อใช้งานไม่ได้แล้วก็ทิ้ง แต่โจโฉไม่ทำแบบนั้น เขาดูแลคนที่อุทิศชีวิตให้เขาอย่างดี เรื่องที่ 2 การส่งเสริมศิลปะ หลายคนไม่รู้ว่าโจโฉเป็นนักกวีที่เก่งมากๆ บทกวีของเขาเป็นที่ชื่นชมมาจนถึงทุกวันนี้ และเขาก็ส่งเสริมให้ศิลปิน นักเขียนมาทำงานในราชสำนักของเขา นี่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนที่รู้แต่เรื่องสงคราม เขาเข้าใจว่าการพัฒนาอารยธรรมต้องอาศัยศิลปะและวัฒนธรรมด้วย เรื่องที่ 3 การเปิดใจรับฟังคำแนะนำ แม้ว่าโจโฉจะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด แต่เขายังคงเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษา มีหลายครั้งที่เขาเปลี่ยนใจ เพราะคำแนะนำของผู้ใต้บังคับบัญชา คนที่เป็นเผด็จการจริง ๆ จะไม่ทำแบบนี้ครับ ตอนที่ 5 ทำไมเขาถึงถูกเขียนให้เป็นคนเลว เหตุผลแรกคือเขาไม่ใช่กษัตริย์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในสมัยนั้นถ้าใครอยากปกครองแผ่นดินต้องได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิ แต่โจโฉปกครองโดยอาศัยความสามารถและกำลังทหาร ไม่ได้อาศัยสายเลือดหรือการแต่งตั้ง ในสายตาของขุนนางไก่เก่า นี่เป็นการแย่งชิงอำนาจ เป็นการกบฏ เรื่องที่ 2 เขาทำลายระบบเก่า ระบบเก่าที่ว่าคนจะรวยจะดีต้องเกิดมาจากตระกูลขุนนาง โจโฉทำลายระบบนี้ เขาให้โอกาสคนธรรมดาได้เลื่อนตำแหน่ง นี่ทำให้ขุนนางเก่าๆเสียประโยชน์ เสียสิทธิพิเศษ เรื่องที่ 3 เขาเป็นคนที่มีอำนาจมาก แต่ไม่ยอมเป็นจักรพรรดิ นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ โจโฉมีอำนาจมากพอที่จะประกาศตัวเป็นจักรพรรดิใหม่ได้ แต่เขาไม่ทำ เขายังคงรักษาตำแหน่งเป็นแค่ฮั่นเหวง คือเจ้าชายแห่งเว่ย ทำไมเขาถึงไม่ยอมเป็นจักรพรรดิ บางคนก็เลยไปคิดว่าเขากำลังแสดงละคร กำลังหลอกลวงว่าเขาไม่ได้อยากได้อำนาจ แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าถ้าเขาประกาศตัวเป็นจักรพรรดิเขาจะกลายเป็นเป้าหมายของทุกคนที่อยากได้อำนาจ การเป็นแค่ฮั่นเหวงทำให้เขาปกครองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการถูกลอบสังหาร ตอนที่ 6 บทเรียนจากโจโฉ บทเรียนแรก อย่ารีบตัดสินใครจากข่าวลือ เรื่องราวของโจโฉที่เราได้ยินมา ส่วนใหญ่มาจากคนที่เกลียดเขา ถ้าเราดูจากมุมมองของประชาชนธรรมดาที่อาศัยในดินแดนของเขา เราจะเห็นภาพที่ต่างออกไป บทเรียนที่ 2 การเป็นผู้นำต้องกล้าตัดสินใจ โจโฉต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกที่ดีทั้งหมด ถ้าเขาเลือกที่จะเป็นคนดีในทุกสถานการณ์ เขาอาจจะไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักได้ การเป็นผู้นำบางครั้งต้องยอมรับว่าจะต้องถูกเกลียดชังเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง บทเรียนที่ 3 ผลงานสำคัญกว่าชื่อเสียง ถ้าเราดูผลงานของโจโฉ ดินแดนที่เขาปกครองมีความเจริญ ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ชื่อเสียงของเขาในประวัติศาสตร์กลับไม่ดี นี่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งการทำงานที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะได้รับคำชมเสมอไป ตอนที่ 7 โจโฉในสายตาของคนสมัยใหม่ ถ้าเรามาดูโจโฉด้วยสายตาของคนยุคใหม่ล่ะครับ ในด้านการปกครอง เขาปฏิรูประบบการบริหารให้คนที่มีความสามารถได้ทำงาน เขาลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น เขาสร้างระบบการดูแลทหารอย่างเป็นระบบ ในด้านการจัดการทรัพยากร เขาใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เขาลดการสูญเสียจากการคอร์รัปชัน เขาเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ในด้านการบริหารจัดการ เขาวางระบบการทำงานที่ชัดเจน เขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร เขาสร้างวิสัยทัศน์ระยะยาวให้กับองค์กร ถ้าเราเอาเขามาเป็น CEO ของบริษัทในยุคนี้ เขาน่าจะทำได้ดีมากๆครับ ตอนที่ 8 ความซับซ้อนของการเป็นผู้นำ ผู้ฟังครับ เรื่องของโจโฉทำให้เราเห็นความซับซ้อนของการเป็นผู้นำ ผู้นำที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่ทุกคนรัก บางครั้งผู้นำต้องทำสิ่งที่ไม่ได้รับความนิยม เพื่อประโยชน์ระยะยาว ผู้นำที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่ทำผิดพลาดเลย การตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนย่อมมีความเสี่ยงที่จะผิดพลาด ผู้นำที่ดีต้องกล้าแบกรับผลลัพธ์ของการตัดสินใจ โจโฉยอมรับว่าเขาเป็นคนเลวในสายตาของประชาชน เพื่อที่จะทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้อง ตอนที่ 9 บทสรุปจากชีวิตของโจโฉ โจโฉ เลวหรือเก่ง ผมคิดว่าคำตอบคือทั้งสองอย่างครับ เขาเลวในแง่ที่ว่า เขาใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ปัญหา เขายอมให้คนบริสุทธิ์ได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจของเขา เขาไม่ได้เป็นคนที่อบอุ่นเข้าใจง่าย แต่เขาก็เก่งในแง่ที่ว่า เขาสร้างระบบที่ทำให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาปกป้องคนที่เขารักจากอันตราย เขาทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบมากขึ้น สิ่งสำคัญคือ ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของคนดีสวรรค์กับคนเลวนรก ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของคนธรรมดาที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา แล้วพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในข้อจำกัดที่มี ข้อคิดสำหรับเรา ข้อคิดแรก อย่าตัดสินใจใครง่ายๆ ก่อนที่เราจะด่าหรือชมใคร ลองหาข้อมูลจากหลายๆ แหล่งดู ลองดูว่าคนที่บอกเรื่องนี้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไร ลองดูว่าคนที่เรากำลังตัดสิน เขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ข้อคิดที่ 2 การเป็นผู้นำไม่ง่าย ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจ เราก็อาจจะต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด การเป็นผู้นำต้องการความกล้าหาญทั้งในการตัดสินใจและการรับผิดชอบ ข้อคิดที่ 3 ดูผลงานไม่ใช่ดูแค่ชื่อเสียง คนที่ทำงานได้ดีไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ได้รับคำชมเสมอไป บางครั้งคนที่ถูกชื่นชม กลับเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรดีๆ เลย แต่เก่งในเรื่องการประชาสัมพันธ์ ข้อคิดที่ 5 ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แม้แต่คนที่เราคิดว่าเลว เขาก็มีเหตุผลในการทำสิ่งนั้น การเข้าใจเหตุผลของคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วย แต่จะทำให้เราเป็นคนที่มีเมตตามากขึ้น ข้อคิดที่ 6 ประวัติศาสตร์เขียนโดยผู้ชนะ เรื่องราวที่เราได้ยินมักจะเป็นมุมมองของฝ่ายที่ชนะ หรือฝ่ายที่มีอำนาจ ลองหาฟังเสียงของฝ่ายที่แพ้ ฝ่ายที่ถูกกดขี่ ฝ่ายที่ไม่มีเสียงด้วย ตอนสุดท้าย โจโฉกับเราในยุคปัจจุบัน ผู้ฟังครับ เรื่องของโจโฉอาจจะเกิดขึ้นเมื่อ 1,800 ปีที่แล้ว แต่บทเรียนจากเขายังใช้ได้กับเราในยุคนี้ ในชีวิตการทำงาน เราอาจจะเป็นหัวหน้าที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ บางครั้งเราอาจจะต้องทำให้คนในทีมไม่พอใจ เพื่อประโยชน์ของทีมทั้งหมด ในชีวิตครอบครัว เราอาจจะเป็นพ่อแม่ที่เข้มงวดกับลูกทำให้ลูกไม่พอใจในขณะนั้น แต่เพื่อประโยชน์ของลูกในระยะยาว ในชีวิตส่วนตัว เราอาจจะต้องตัดสินใจเรื่องที่ทำให้เราดูเลวในสายตาของบางคน แต่เราเชื่อว่ามันถูกต้อง สิ่งสำคัญคือ เราต้องกล้าแบกรับผลลัพธ์ของการตัดสินใจของเรา เราต้องยอมรับว่าไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็จะมีคนไม่เข้าใจ จะมีคนไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเราทำด้วยเจตนาดี และผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับการเสียสละ เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไร เรื่องราวของโจโฉสอนเราว่า ความดี ความเลว ไม่ใช่เรื่องขาวดำ โลกนี้เต็มไปด้วยสีเทา และการเป็นผู้ใหญ่ที่เหมาะสม คือการยอมรับความซับซ้อนนี้ ลองคิดดู ถ้าโจโฉมีโซเชียลมีเดีย เขาคงโดนด่าทุกโพสต์แน่ ๆ โจโฉใจแข็งจัง ญาติตัวเองยังจับมาลงโทษ โจโฉทำสงครามตลอด ไม่คิดถึงประชาชนเลย โจโฉเอาแต่ใจตัวเองไม่ฟังใครเลย แต่ถ้าเราดูในมุมมองของประชาชนที่อาศัยในดินแดนของเขา ขอบคุณโจโฉที่ทำให้เราไม่โดนโจรปล้น ขอบคุณโจโฉที่ให้โอกาสลูกเราได้เป็นข้าราชการ ขอบคุณโจโฉที่สร้างระบบชลประทานทำให้เราปลูกข้าวได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ยุคนี้ด้วยครับ ที่ด่ามักจะดังกว่าเสียงของคนที่ชม คนที่เสียประโยชน์มักจะพูดเสียงดังกว่าคนที่ได้ประโยชน์ ผมอยากให้ผู้ฟังลองคิดดู คนที่เราเกลียด คนที่เราคิดว่าเลว เขามีมุมมองอย่างไร เขามีเหตุผลอย่างไร ไม่ใช่เพื่อที่เราจะไปเห็นด้วยกับเขา แต่เพื่อที่เราจะเป็นคนที่มีความเข้าใจมากขึ้น เป็นคนที่ไม่ตัดสินใครง่าย ๆ เป็นคนที่เข้าใจความซับซ้อนของชีวิต และที่สำคัญที่สุด เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ กล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน ผู้ฟังครับ ตอนที่เราจะจบตอนนี้ ผมอยากฝากข้อคิดไว้ให้ทุกคนครับ อย่ารีบตัดสินใครจากเรื่องเล่า เพราะทุกเรื่องเล่าต่างมีเสียงของผู้เล่า โจโฉถูกเล่าโดยคนที่เกลียดเขา เขาจึงกลายเป็นคนเลว แต่ถ้าเขาถูกเล่าโดยประชาชนที่เขาช่วยเหลือ เขาอาจจะกลายเป็นฮีโร่ ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ทุกคนรัก แต่เป็นคนที่ทำในสิ่งที่ควรทำ การเป็นผู้นำบางครั้งหมายถึงการยอมเป็นคนเลวในสายตาของบางคน เพื่อปกป้องคนที่เรารัก ก่อนจะด่าใคร ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เราจะทำอย่างไร การตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนไม่มีทางเลือกที่ถูกต้อง100%เสมอไป ความดีของคนไม่ได้วัดจากความนิยม แต่วัดจากผลงานที่เขาทิ้งไว้ โจโฉอาจจะไม่เป็นที่รัก แต่ดินแดนที่เขาปกครองมีความเจริญ ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี นี่คือสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ประวัติศาสตร์ และข้อคิดสุดท้าย ในโลกที่เต็มไปด้วยสีเทา การเป็นผู้ใหญ่คือการยอมรับความซับซ้อนของชีวิต ไม่มีใครที่ดีหรือเลว100%ทุกคนต่างมีแสงและเงาในตัวเอง การเข้าใจสิ่งนี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีความเมตตามากขึ้น และกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่เป็นที่นิยม สำหรับตอนนี้ของพอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ผมขอจบแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามฟัง แล้วเราจะพบกันใหม่ตอนหน้า ด้วยเรื่องราวของคนที่ถูกเข้าใจผิดคนต่อไป แล้วพบกันครับ